ด้วยบารมีนายเนมือทองที่เปิดแพ็คไหนก็ได้แต่ตัวดีๆ ขอให้คนที่กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ จงสำฤทธิ์ผลให้นายเนเปิดแพ็คได้เอ็มบัปเป้หรือตัว 113 ด้วยเถิน อย่าบอกนะว่า มาว่ะเอ็มบัปเป้มาว่ะ 1 2 3วันนี้นะครับข้อเสนอพิเศษ C เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมแพ็ค10ฟรี1นะครับเดี๋ยววันนี้นายเนจะมาลั่นแพ็คนะครับผมรอบแรกขอ5แสงนะฮะ อันนี้คือเปิดแบบชิวๆไปก่อนครับผม5แสงถ้าเกิดแพ็คนี้เปิดแล้วปุ๊บไม่ได้สตัมป์หรือไม่ได้ตัวไหนที่มันดีๆเดี๋ยวแพ็ค10ฟรี1แพ็คที่มันฟรี1นะครับผมจะ มาไล่คาถาบารมีนายเนนะฮะมาแพ็คนี้ก่อนแล้วกัน ขอ250,000นะครับคนดู250,000 <coughs> มันต้องมาแล้วแหละ1ยังไง2ไปเว้ย มาครับ ปุ๊บ เรียบร้อยโอ้โห <laughs> มา อีกรอบหนึ่งครับ ขอดีๆขอบอกขอได้ไหม รอบนี้ขอไม่เอาเซ็กแสง ไป มาครับ โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะ เอ้ยแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเปิดยากๆมันตัวสุดท้ายมันจะได้ตัวดีๆ อันนี้ผมเริ่มเชื่อแล้วสงสัยเอ็มบัปเป้มันมาอันนี้แหละ เอ็มบัปเป้มันต้องมาแพ็คนี้แล้วแหละครับมา ขอลาคาถาเลยแล้วกันครับ ทุกคนครับผมพิมพ์คำว่าเอ็มบัปเป้พร้อมกันครับ ทุกคนพิมพ์คำว่าเอ็มบัปเป้พร้อมกันแล้วนายเนจะมาคาเอ้ยเอาใหม่ ทุกคนพิมพ์ว่าเอ็มบัปเป้พร้อมกันครับ มาพิมพ์มาพร้อมกันครับเอ็มบัปเป้ แล้วนายเนจะมาไล่คาถาบารมีนายเนครับวันนี้มา มันต้องเอาแล้วแหละครับผมเอ็มบัปเป้พิมพ์มาครับฝัดมารัวๆฝัดมารัวๆ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้สวยครับน้องชายพี่มา วันนี้ครับ ด้วย อิทธิฤทธิ์นะครับผมของนายเนมือทองขออนุญาตเปิดการ์ดบอลลงดอที่เคยได้ไปรับมาสมัยก่อนเมื่อปีที่แล้วขึ้นหน้าจอนะครับผมแล้วไล่คาถา ด้วยบารมีนายเนมือทองที่เปิดแพ็คไหนก็ได้แต่ตัวดีๆขอให้คนที่กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ จงสำฤทธิ์ผลให้นายเนเปิดแพ็คได้เอ็มบัปเป้หรือตัว 113 ด้วยเถิน ไป มาไล่คาถาและรอบนี้แหละ ไม่หมูก็จ่าแล้วเว้ย มา มาก็ให้ครับผม มา ทุกคนว่าใคร ทุกคนว่าใคร พิมพ์กันมาครับ <coughs> พร้อมหรือยัง มาครับผมเรามาดูกันครับ ข้างล่างก่อนเลย ขอข้างล่างก่อน ขอข้างล่างก่อน ฮึบ ฮึบ เฮ้ย การ์ดมาว่ะเฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า มาว่ะเอ็มบัปเป้มาว่ะ1 2 3พึบโอ้โหเรียบร้อยเลยกู เอ็มบัปเป้3 2 1ไป ขอวอกวอกสวยๆเอ็มบัปเป้มาอองลีมาเอ็มบัปเป้มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หมดแล้วแหละอนาคต พันสตัมอองลีเอ็มบัปเป้ จงมา ขอลุ้นหน่อยรอบนี้มา ฮึบ ไป วอกว่ะวอกว่ะน้องวอกว่ะรอบนี้แหละรอบนี้แหละ รอบที่เนจะเกิด หนึ่ง ขอ112 113สักทีเถอะวะ มา ฮึบ ฮ่า ใครวะ ธงอย่างนี้ไม่คุ้นเลยวะ ชึบ เรียบร้อยครับผมโมดิต112ครับ <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาอยู่เกือบหลับแต่กลับมาอยู่ พอได้เล่นอยู่ครับ112โมดิตนะครับผม